เรื่องนี้เกิดเมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าผมเป็นคนรับเรื่องเอง
ก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับหกสิงหาคมก็คือเดือนที่แล้วถูกต้องครับแล้วก็วันวันที่แปดสิงหาคมคือวันที่ผมได้รับเรื่อง
สักเดือนกว่าๆ อืม อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะก็คืออย่างนี้ฮะก็คือว่ามันมีอยู่ข้อความหนึ่งข้อความเด้งเข้ามาใน inbox ของผม
อืม
นะครับแล้วก็ติดต่อทางแอดมินบอกว่าอ่ามีเรื่องอยากจะขอคำปรึกษาผมหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการเข้าบ้านใหม่เขาก็ทิ้งข้อความไว้แค่นี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็โอเคแอดมินก็รับรับข้อความไม่เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าโอเคอ่าเดี๋ยวเขาติดต่อผมให้แล้วเขาก็อ่าให้เบอร์โทรศัพท์ผมไปเพื่อให้เขาโทรมาหาผมทีนี้พอผมรับสายเสร็จปุ๊บอ่าเจ้าของบ้านที่เขาต้องการคำปรึกษาเนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อวันที่หกสิงหาคมที่เขาผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เขามีการอ่าย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ นะครับแล้วก็มีการอ่าเหมือนกับเชิญอ่าอ่าคนทำพิธีเนี่ยมาทำพิธีตั้งศาลตี่จูเอียให้
อืม
อืม
อ่าในในในวันนั้นในวันเดียวกับที่เขาย้ายเข้าไปนะเพื่อความสะดวกแล้วก็อ่าเพื่อความเป็นสิริมงคล ทีนี้พอเขาตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าผมก็เอ๊ะขึ้นมาเลยผมบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าไอ้ฤกษ์ตรงเนี้ยมันไม่ได้นะเขาบอกว่านั่นแหละครับอาจารย์ผมเลยจะต้องโทรมาหาอาจารย์เรื่องนี้แหละ
อืม
เสร็จปุ๊บ ก็เลยเข้าเรื่องกันเขาบอกว่าหลังจากที่เขาตั้งศาลตี่จูเอียะอันนี้ไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่บ้านเขารู้สึกว่ามันมีสิ่งแปลกๆในบ้านเขาค่อนข้างแบบเยอะประการแรกเลยคือว่าไอ้วันที่หกสิงหาที่เขาตั้งเลยอะครับตอนกลางคืนพอดีว่าเขาอะนั่งทำงานอยู่หน้าห้องนอนของเขาซึ่งหน้าห้องนอนของเขานี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็ในห้องนอนก็จะเป็นภรรยาแล้วก็ลูกของเขาที่ยังเล็กๆนอนอยู่นะครับ
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าเขาทำงานผมไม่เขาอาจจะเป็นเหมือนสถาปนิกหรืออะไรเงี้ยเขากำลังวาดแบบอะไรของเขาอยู่ทีเนี้ยระหว่างที่เขาทำงานอยู่เขาได้ยินเสียงว่าข้างล่างอ่ะมีเสียงคนพูดคุยกัน
อืม
ในบ้าน
อ่าพูดคุยกันปุ๊บในบ้านชั้นล่าง
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะ มันมาจากโทรศัพท์เราโทรศัพท์แฟนหรือว่าข้างล่างเปิดอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยลงไปดูทีเนี้ยเขาเดินลงบันไดไปดูพอเขากำลังจะก้าวพ้นบันไดเพื่อจะถึงไอ้ไอ้ตรงห้องนั่งเล่นตรงนั้นนะฮะ
อืม
เสียงมันก็หายไปทีเนี้ยพอเสียงมันหายไปเสร็จปุ๊บว่าอ๋อมันอาจจะเป็นเสียงจากข้างนอกหรือเปล่าแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
อ่าหูปากอ่ะขึ้นไปใหม่ก็เลยกลับขึ้นไป ทีนี้ในระหว่างที่เขาเดินกลับขึ้นไปอีกเหมือนกัน เขาก็ได้ยินเสียงแล้ว อ่าได้ยินเสียงรอบที่สองแล้วเขาก็เลยเดินกลับลงมาแล้วเขาก็มาดูซ้ายดูขวาผลปรากฏว่าไอ้เสียงตรงนั้นน่ะมันก็ไม่มี พอมันไม่มีเสร็จปุ๊บระหว่างที่เขาหันซ้ายหันขวาเนี่ยเขาก็เลยเหลือบไปเห็นปี่จูเอียะที่เขาเพิ่งตั้งวันนี้นะ
อืม
เขาก็เลยเดินเข้าไปแล้วเขาก็ จุดธูปแล้วเขาก็ไปปักธูปไหว้ประมาณว่าเหมือนกับเออขอพรให้อ่าละอ่าอยู่บ้านแล้วเฮงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็กลับขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงแต่ทีเนี้ยในระหว่างที่เขากำลังเดินขึ้นบันไดรอบที่สามเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงโทรทัศน์เปิด
ค่ะ
อืม
แบบเปิดเลยเพราะว่าทำไมห้องข้างล่างของเขาเนี่ยปิดไฟหมดถ้าโทรทัศน์เปิดเนี่ยมันจะมีแสงไฟจากทีวีออกมาแน่นอน
อืม
อืม
คือเขาเห็นปุ๊บเขาก็เลยชะโงกหน้าออกมาดูทันทีว่ามัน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 มีอะไรมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นผลปรากฏว่าชะโงกหน้ามาปุ๊บที่สภาพว่าพอหันมาดูตรงทีวีเสร็จปุ๊บทีวีดับเลยดับต่อหน้าเขา พอดับเสร็จเขาก็ตกใจตกใจเสร็จเขาก็เดินขึ้นข้างบนไปแบบรีบจ้ำอ้าวขึ้นไปเลยคราวนี้เขาก็ปิดเอกสารปิดงานเสร็จแล้วเขาก็เข้าห้องนอน คือเอาง่ายคือไม่ไม่มาดูแล้วต่อให้มีเสียงเขาไม่มาดูอะไรแล้ว
อืม
ทีนี้ด้วยความที่เขากลัวเสร็จเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็อยากใจหนึ่งอยากปลุกภรรยาแต่ก็เออเขาคงเหนื่อยก็เลยไม่อยากปลุกก็เลยกั้นใจนอนไปทีนี้หลังจากที่เขากั้นใจนอนไปครับก็ข่มใจจนกระทั่งหลับนะครับเขาบอกว่าพอเขาหลับเสร็จปุ๊บ เขาฝันเขาบอกว่าในฝันเขาฝันนะครับเขาฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ารูปร่างแบบเหมือนกับ
อืม
อธิบายรูปร่างไม่ถูกแต่รู้ว่าเป็น body ของคนน่ะแล้ว
อืม
อือๆ
ก็ตัวเนี่ยเป็นข้างๆตัวเหมือนกับแบบตัวดำๆหน่อยเหมือนเป็นเงาคล้ายๆเงาๆครับยืนอยู่ปลายเตียงของเขา
อืม
และเขาประมาณเขาบอกว่าในฝันน่ะสิ่งสิ่งนั้นบอกกับเขาว่า ไอ้ที่มึงจุดธูปไหว้น่ะมึงจุดธูปไหว้กูนะมึงอยากให้กูอยู่เหรอี
ก็คือเหมือนไหว้ผ
ใช่ประมาณอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อืม
ประมาณว่าจุดธูปไหว้ที่มึงจุดธูปไหว้เนี่ยมึงจุดธูปไหว้กูนะ
อ้าว
อยากให้กูอยู่ด้วยเหรอ
อืม อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
า
ทีนี้พอเขาฝันเสร็จปุ๊บด้วยความที่มันมันอาจจะตกใจเขาก็ตื่นขึ้นมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นฝันแปลกๆเมื่อกี้ก่อนจะนอนก็อะไรก็ไม่รู้แล้วพอนอนฝันก็ฝันไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็เลยไปคว้าโทรศัพท์มาเพื่อดูเวลาปรากฏว่ามันตีสามกว่าเองยังไม่เช้าเขาก็เลยบอกโอเคไม่เช้าไม่เช้าเดี๋ยวข่มตานอนอีกสักรอบนึงดีกว่าอีกสองชั่วโมงก็หกโมงแล้วเดี๋ยวก็เช้าแล้ว
อืม
เขาก็ตัดสินใจนอนต่อทีเนี้ยพอเขาตัดสินใจนอนต่อเสร็จปุ๊บเขาฝันอีกรอบหนึ่งทีนี้ในฝันรอบสองของเขาอะครับคือเขานั่งอยู่ที่ห้องรับแขกของเขา
อืม
แล้วเขาก็นั่งปกติของเขาเขาทั่วไปเนี่ยแหละแต่ว่าด้านนอกห้องรับแขกเนี่ยเขามีอ่าเหมือนกับมีคนแก่สองคนผู้หญิงผู้ชายยืนอยู่ข้างนอก
ค่ะ
คือคนแก่เขาบอกเขาบอกว่าในฝันเขาว่าเห็นคนแก่หน้าตาเป็นคนใจดีเป็นมีแบบคล้ายๆว่าเป็นคนที่แบบดูใจดีพูดจาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในความที่หน้าตาใจดีเนี่ยหน้าเขาดูกังวลมากเลยเหมือนกับคนแก่สองคนเนี่ยหน้าดูกังวลมากสักพักหนึ่งเมื่อคนแก่สองคนนั้นกับเขาหันหน้ามาสบตากันเนี่ยคนแก่ก็กวักมือเรียกเขาออกมาว่าเหมือนกับเหมือนกับมานี่มานี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเลื่อนประตูออกไปแล้วบอกว่าอ่าไม่ทราบว่ามาหาใครครับมีธุระอะไรครับคุณตาคุณยาย
อืม
อืม
ทีนี้อ่าคนแก่สองคนนี้เขาบอกว่าก็มาหาลื้อเนี่ยแหละ
อืม
อ่ามานี่ออกมานี่ออกมานี่เขาก็เลยเดินไปหาคนแก่สองคนนั้น หลังจากเดินไปใกล้ๆเสร็จปุ๊บอ่าคนแก่สองคนนั้นคุณตาคุณยายคู่นั้นเขาก็บอกว่าลื้อลองหันกลับไปดูในบ้านลื้อสิ ผีเต็มบ้านเลยนะ
อืมแล้วมา
อืม
เขาก็เลยหันหน้า
จากไหนอะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวมันจะมีที่มาคุณประดำทีพอเขาหันไปปุ๊บเขาเห็นปุ๊บผีเดินอยู่ชั้นล่างเออคือ
หือ
ในนั้นอ่ะเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่ผีแต่เหมือนกับคล้ายๆว่าเหมือนเป็นคนอย่างเงี้ยอย่างเราเนี่ยแหละแต่เหมือนกับว่าแต่งตัวมอมแมมแบบไม่ดูไม่ได้ครับแล้วเนื้อตัวดูไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอ
ค่ะ
อืม
ยู่ทั้งชั้นล่างชั้นบนหมดเลย ของเขาเขาบอกว่าเขาตกใจมากพอตกใจเสร็จปุ๊บเขาก็จะหันไปถามคุณตาคุณยายที่ที่บอกเขาเมื่อกี้ ผมปรากฏว่าหายไปแล้ว พอหายไปเสร็จปุ๊บเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
พอเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังถือว่ายังไม่เช้าตีห้ากว่าๆเขาคิดในใจว่าไม่เอาถ้าเกิดเขานอนเนี่ยเขาต้องฝันอีกรอบนึงแน่นอนเลยเขาเลยบอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวเขาไปในห้องน้ำดีกว่าไปนั่งอยู่ตรงชักโครกแล้วเปิดไฟห้องน้ำเอายังไม่เปิดไฟข้างนอกเดี๋ยวเพราะภรรยาเขานอนอยู่
อืม
อืม
แล้วเขาก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเช้าขึ้นมานะเดี๋ยวจะพาภรรยาเนี่ยไปทำบุญซะหน่อยเพราะรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วแต่เข้าบ้านมาอยู่อะไรเงี้ยนะครับทีนี้พอเช้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ดูนาฬิกาโอเคอ่ะเริ่มเช้าแล้วภรรยาน่าจะตื่นนอนแล้วเขาก็เปิดประตูห้องห้องอ่าห้องห้องน้ำออกไปเสร็จปุ๊บแต่เขาก็ไปไปนั่งอยู่ตรงห้องห้องทำงานของเขาอะนะครับสักพักหนึ่งภรรยาของเขาก็ตื่นนอนทำธุระอะไรเสร็จแล้วภรรยาเขาเปิดประตูออกมาเสร็จปุ๊บคำแรกที่ภรรยาเขาภรรยาคู่ก็เขาบอกว่าไปทำบุญกันไหม
อืม
อ่าทั้งทั้งที่เรื่องเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนชวนแท้ๆเลยแต่กลายเป็นภรรยาชวน
อืม
อืม
เขาก็บอกอ่าอ่าอ่าโอเคอ่ะอย่างนั้นก็งั้นก็ไปก็ได้สองคนนี้ก็ก็พาลูกก็เลยออกไปข้างนอกไปทำบุญกันนะครับในระหว่างทางที่ที่ที่ขับรถกันไปเนี่ยด้วยความที่ตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอัดอั้นตันใจมากเขาบอกว่ามันมันอยากจะเล่าเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าอย่างนั้นขอเล่าเลยแล้วกันเขาก็เลยพูดว่าเออหนูเมื่อคืนพี่รู้สึกว่ามันอ่าภรรยาเขาได้ยินอย่างนั้นปุ๊บบอกว่าไม่ต้องพูดพอก่อนขอหนูระบายก่อนขอเขาอะระบายให้ฟังก่อนเขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเมื่อคืนอ่ะตอนที่เขานอนเนี่ยเขาฝันว่ามีผู้ชายคนนึงหรืออาจจะมีใครสักคนนึงแต่คาดว่าเป็นผู้ชายแหละ
อืม อืม
ตัวดำๆหน่อยมีเหมือนคล้ายๆเหมือนมีเงาเนี่ยอยู่ปลายเท้าของเขา
อืม
แล้วก็บอกว่าไอ้ที่ผัวมึงไหว้นะผัวมึงไหว้กูอยู่นะแล้วกูจะมาอยู่กับมึง
อุ๊ย ก็คือเหมือนฝันคล้าย
อ่า ไอ้ไอ้
ๆ กันใช่ไหม?
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องเลยทีนี้พอสามีเขาฟังภรรยาเขาพูดเสร็จปุ๊บก็เหมือนเขาพรั่งพรูทุกอย่างที่ที่เขาเจอเมื่อคืนบอกว่าเนี่ยฉันก็เจอเหมือนกันนะชั้นหนึ่งมันก็เนี่ยฉันได้ยินเสียงลงไปก็ไม่เจอทีวีปิดเปิดเองไอ้พูดเสร็จปุ๊บคราวนี้พอสองผัวเมียกันคุยกันเรียบร้อยเสร็จโอ้โหท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วก็บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารีบขับรถไปวัดเลยดีกว่าแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็เอาลูกเนี่ยไปฝากที่ไว้ที่บ้านพ่อแม่ก่อนเพราะว่าเริ่มไม่ค่อยอยากให้ลูกอยู่ตัวเองแล้วนะฮะ
อืม
อืม
ก็ฝากบ้านพ่อแม่ไปก่อนแล้วก็ไปที่วัดกันทีนี้พอไปถึงที่วัดเสร็จปุ๊บสองคนนี้เขาก็เล่าเรื่องให้พระฟังนะพระท่านก็อ่าเสกน้ำมนต์ให้ให้ของขลังมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะกลับไปพรมไปพกไว้ที่บ้านอ่ะสองคนนี้หลังจากวันนั้นอ่าหลังจากที่เขาได้ได้ของจากพระเสร็จปุ๊บเขาก็กลับบ้านซึ่งไอ้วันนี้ที่ที่เขากลับบ้านมาเนี่ยก็คือวันที่เจ็ดอ่าพอวันที่เจ็ดเสร็จปุ๊บกลางคืนวันที่เจ็ดก็คือวันเดียวกันกับที่เขาไปวัดเนี่ยแหละฮะเขาก็กลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ในใจก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีกันแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าก็โอเคก็มันก็บ้านเราก็ต้องอยู่นะฮะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
นี่ก็ต้องอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเสร็จสักพักหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับตัวสามีเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องทำงานอยู่ข้างนอกเพราะว่าอ่าโต๊ะทำงานเขาอยู่ข้างนอกห้องนอนใช่ไหมครับและภรรยาเขาอยู่ในห้องนอนสักพักหนึ่งในระหว่างที่เขาทำงานอยู่เนี่ยไฟมันดับพึบทั้งบ้าน ซึ่งมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเพิ่งเป็นบ้านที่ปลูกเพิ่งสร้างและเข้าอยู่
อือฮึ
ฉะนั้นระบบไฟมันจะมาเสียอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ทั้งๆที่มันดับอยู่บ้านเดียวแต่บ้านอื่นเขาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทีเนี้ยสักพักหนึ่งพอดับเสร็จปุ๊บเสียงที่เขาได้ยินต่อมาคือเขาได้ยินเสียงภรรยาเขาเนี่ยร้องตะโกนออกมาจากข้างในห้องนอนประมาณเหมือนกับเอ้ยแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจเลยแต่เขาก็รีบวิ่งเข้าไปที่ห้องนอนเพื่อจะเข้าไปดูภรรยาพอเปิดประตูเข้าไปเสร็จปุ๊บพบว่าเสียงกรี๊ดของภรรยาเขาเนี่ยมาจากในห้องน้ำเขาก็เอามือตัวเองเนี่ยไปบิดกลอนเพื่อจะเข้าไปว่าเออข้างในมันมีอะไรทีเนี้ยยิ่งบิดยิ่งบิดก็บิดไม่ออกก็เลยก็เลยนึกว่าภรรยาล็อกอยู่ก็ตะโกนบอกว่าเธอเปิดหน่อยเปิดหน่อยทางภรรยาบอกว่ามันในนี้ก็ไม่ออกบิดออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อือๆ
ก็ตะโกนอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ตกใจเฮ้ยทำไมมันออกไม่ได้ด้วยความที่เขาเป็นห่วงใช่ไหมฮะเขาก็เลยรีบวิ่งลงไปข้างล่างไปเอาค้อนมาซึ่งค้อนเนี่ยก็คืออยู่ตรงอ่าห้องเก็บของใต้บันไดทีนี้พอเขาหยิบค้อนมาเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งขึ้นบันไดมาในระหว่างที่เขาวิ่งขึ้นบันไดครับที่พี่มดดำเขาวิ่งมาเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่าเหมือนมีคนอ่ะเขารู้สึกได้นะว่าเหมือนมีคนเอาขามาขัดเขา
ๆ ๆ ครับ ก็คือไม่ให้เขาวิ่งต่อไป
แล้ว ใช่แล้วหน้าเขาก็ขมำลงไปที่ไอ้ตรงบันไดอะครับ
อืม
จนกระทั่งฟันสองซีกหน้าเขาอะ
หัก
คือเลือดท่วมปากเลยเลือดท่วมปากเสร็จไม่พอให้คิดสภาพว่าบ้านมืดนะถือค้อนเลือดท่วมปากเลอะเลอะเสื้อลงเสื้อนอนหมดน่ะแล้วข้อเท้าก็แพลงเพราะว่าหกล้มแต่ด้วยความที่แบบโอเคจะมามัวเจ็บสำออยไม่ได้ต้องรีบไปหาภรรยาก่อนเขาเลยรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึงพอวิ่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บพอไปถึงหน้าห้องน้ำเขาก็เงื้อค้อนเนี่ยจะไปทุบที่ไอ้ตรงค้อนอ่าตรงลูกบิดให้ออกพอเขาจะเงื้อทุบปุ๊บกลายเป็นว่าภรรยาเขาเปิดประตูออกมาได้อย่างปกติแท็กใช่ออกมาได้ปกติเลย
อืม อืม อ้าว อืม
พอเท่านั้นแหละสองผัวเมียทิ้งค้อนทิ้งอะไรอ่าเอาเอากระเป๋าตังค์โทรศัพท์เอาแค่นี้เลยกุญแจรถขับออกเลยก็ขับออกเสร็จปุ๊บจากบ้านเสร็จแล้วก็ไปตั้งสติกันที่บ้านแม่ก่อนบอกว่าเออเป็นยังไงบ้างมาคุยกันก่อนแต่ตัวเองก็เป็นแผลแล้วเนี่ยจะต้องไปหาหมอเหมือนกันแต่ก็ในระหว่างทางก็คุยกับภรรยาว่าเออเธอมันเป็นอะไรภรรยาเขาบอกว่าในระหว่างที่ที่ตัวสามีเนี่ยอยู่นอกห้องนอนกำลังเอ่อกำลังทำงานอยู่เนี่ยเขาก็เข้าไปอาบน้ำตามปกติก็กำลังล้างหน้าสระผมอย่างปกตินะครับทีเนี้ยในระหว่างที่เขาล้างหน้าสระผมอยู่อ่าในห้องนอนอ่าในห้องน้ำของคนเราเนี่ยจะส่วนใหญ่เขาชอบจะมีเหมือนกระจกกั้นระหว่างโซนเปียกโซนแห้งครับ
อือฮึ
ครับ
เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีคนน่ะเอาหน้ามาอังอยู่ตรงโซนไอ้ตรงกระจกตรงนั้นน่ะมองเขาอยู่
อืม
เขาก็ตกใจแบบผงะขึ้นมาเขาก็รีบหันหน้าควับไปเพื่อจะมองว่าไอ้ที่เขาเห็นหางตาเนี่ยมันคืออะไรพอหันควับไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไฟเนี่ยมันดับหมดเลย
อืม
แต่พอไฟมันดับหมดเลยปุ๊บกลายเป็นว่าภรรยาเขาเห็นร่างคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวดำๆอ่ะยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องน้ำข้างในห้องนอนข้างในห้องน้ำกับเขาที่เขาเห็นได้เพราะว่าเขามีไอ้ อ่าเทียนอโรมาที่จุดให้ความหอมอยู่ในห้องน้ำ
อืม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 
เขาเห็นอย่างเขาตกใจมากเขาก็เลยร้องกรี๊ดอย่างที่อย่างที่เห็นนะครับแล้วเขาก็รีบวิ่งไปที่ไอ้กลอนประตูแล้วจะบิดเพื่อจะออกไปแต่มันก็บิดออกไปไม่ได้จนกระทั่งนี่แหละสามีขึ้นมาเสร็จอยู่ดีๆมันก็บิดออกไปได้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
เสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเสร็จเมื่อเขากลับมาอยู่บ้านคุณแม่แล้วเขาก็บอกคุณแม่ว่าเนี่ยเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แม่เขาบอกอืมแต่ตามที่แม่รู้นะว่าเดือนเจ็ดเขาก็ไม่ให้ตั้งอะไรพวกนี้นะเออเพราะว่าแม่เคย
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดจีนครับ
เดือนเจ็ดจีนเท่ากับเดือนหกไทย
สิงหา
อ่าเป็นสิงหาครับ
สิงหาไทยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือ
อืม
ถ้าจำไม่ง่ายคือหนึ่งสิงหาจนถึงประมาณสี่กันยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยฮะคือห้ามทำการมงคลใดๆเพราะว่าคุณแม่เขาเหมือนกับเป็นสมาชิกในเพจของผมอยู่และเคยอ่านข้อความที่ผมเขียนไว้
อ
อืม
เนี่ยครับ
ืม
ก็เลยบอกลูกเขาทีนี้ก็เลยมีการโทรมาเพื่อขอคำปรึกษาแล้วก็เราก็ให้คำปรึกษาเขาไปแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างครับก็ประมาณนี้
อา
อืม
แล้ว
อืม
ซินแสให้คำปรึกษาอะไรไปอะต้องทำยังไงอะ
อ่าคือวิธีแก้ไขของนักกรณีตรงนี้ครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนคือว่าถ้าในศาสตร์ในในตามศาสตร์วิชาเขาจะเรียกว่าสารตรงนี้เขาเรียกว่าสารเสนียดหรือสารผี
อืม อืมก็คือแม้กระทั่งเราตั้งเป็นศาลเจ้าที่ก็เป็นศาลผี
อ่า อย่างนี้ครับคุณมดดำภายในเดือนเจ็ดทั้งหมดเนี่ยการขึ้นบ้านใหม่ซื้อที่เข้าบ้านใหม่ตั้งรูปบูชาตั้งรูปเคารพ
อืม หมายถึงเดือนสิงหาคมถูกต้องไหมฮะ
อ่าไทยทวงศาสตร์ ถูกต้องครับประมาณเพราะแต่ละ
เดือนสิงหาคมของคนไทย
ใช่ครับห้ามทำการมงคลอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาบอกว่าการที่คุณทำการมงคลตอนนั้นณเดือนนั้นเนี่ยมันจะมีคล้ายๆว่าภูตผีที่ออกมาจากนรกเนี่ยเขาขึ้นมาเขาก็จะเหมือนเหมือนกับมาร่วมพิธีเหมือนกันเพราะว่าตรงไหนมีพิธีบุญพิธีกุศลเนี่ยเขาก็จะอยากมีส่วนร่วม
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นมันอาจจะติดพลังงานเสนียดพวกนี้ได้ซึ่งในศาสตร์วิชาเราบอกเราเราเลยบอกว่าสารหลังเนี้ยไม่สะอาดต้องเอาออก
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
ร
กดตรงนี้นะ
วยเพีย
กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X